สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปพบกับเซียน ประโคนชัยครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ว่าเซียนประโคนชัยเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชครับความเอื้อเฟื้อมาจากทีมงานอีสานใต้ครับก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานอีสานใต้ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ว่างวดนี้เซียนประโคนชัยสิวางแนวทางตัวใดครับตามส พาโชคมาครับ
นะครับเดี๋ยวแอดจะโทรไปหาเซียนประโคนชัยเลยนะครับผม เพื่อว่าจะบ่การเสียเวลานะครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับเซียนประโคนชัย
ครับ ครับผม
ครับ บ่ค่อยสบายไม่ได้โทรหาเลย
อ๋อ
ครับบ่ค่อยสบายสองมือสามมือแล้วเนี่ย
โทรบอกตั้งแต่ ตอง โทรบอกตั้งแต่ตองหวดแล้ว
ครับ
ก็ที่งานหลายครับ
งานก็บ่เท่าใดหรอกครับผมคนมันบ่สบาย
ครับ
บ่มี
ครับครับ
อ่ะ
ฮะ
มื้อนี้ก็สิบ่บางคือเก่าเนาะ
ครับว่างคือเก่าครับ
ครับผม
พร้อมยัง
อ่ะครับผมอันวางเด็กเรียนมาก่อนเนาะครับเด็กเรียนมาก่อนเนาะ
ครับผมว่างหลีกเรียนก่อนเลย
หรือว่า เด็กวิ่ง
เอ้ยนี่ผมจะว่างไปที่หางก่อนเด้อครับผม วันที่27 28เดี๋ยวผมติด เป็นโค้งสุดท้ายอีก
เอาวิ่งมาก่อนครับผมวิ่ง
ครับวิ่ง3 7กับ8
เด็กวิ่งมาเนาะมี3มี7มี8ครับผม
ครับ
เด่นวิ่ง
ครับ
ให้วิ่งตัวใดครับ
จับคู่ครับจับคู่ อ๋อให้ งวดนี้ผม
เน้นไป
ให้วิ่ง3กับ8
วิ่ง3กับ8โอเควิ่ง 3กับ8ครับ
ครับ แต่ งวดนี้ผมที่ให้ ผมที่แยก โดยเฉพาะ3นี่เด่นที่สุดผม
ครับ
อยากให้วิ่งล่างเลย3นี่
3นี่ไปที่ล่างเนาะวิ่งล่างเนาะ3เนาะ วิ่ง 3ล่าง
ครับครับ
วิ่ง3ล่างเด้อนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับเซียนประโคนชัยงวดนี้ให้หนักไปที่ 3
งวดที่ผ่านมานี่เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างมาจับข้อกันมาเลย
ครับ
2 กับ 9
แมนครับผม
ครับ
ครับเลขวิ่งบ่เคยพลาดเลยเทื่อนะครับสำหรับเซียนประโคนชัย
แต่ผมจะกระจับคู่ ผมก็จับคู่ให้ผิดอยู่คือเก่า
ครับ <laughs> จับปูเพชรอยู่นะครับแต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยพลาดเลยเทื่อ เนาะ
ครับผมมีผาดครับผมมีผาด
ครับ จับคู่งวดนี้ให้จับคู่ให้มาจะวางมาจากชุดจากหางก่อนครับ
สี่หางก่อนครับเดี๋ยวผมก็จะมีโค้งสุดท้ายประมาณวันที่27หรือ28แล้วครับผมก็จะปล่อยหมดเลยทั้ง3ตัวครับ
อ๋อครับผมครับมีตัวไหนนะครับจับคู่
ครับ มี38ครับ
จับคู่38ครับ
39
39ครับ
84
84
58
58ครับ
ครับ
4ชุดเนาะวันนี้วางมาก่อน4ชุดมันบ่ครับ
ครับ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 สี่บ้างไปสี่ชุดเหลือคงเหลืออยู่หลัก7นะครับหลัก7ผมก็
อืม
ยัง จับคู่ไว้แหละแต่ผมบ่ทันได้ปล่อยเพราะว่ามันต้องเอาให้ มั่นใจก่อนครับ
ครับผม งวดนี้
ครับจังได้หลัก7มีแน่นอน
ครับ วิ่งให้วิ่งวิ่ง
แล้วก็พร้อมกับเลข
วิ่ง3 ล่างเนาะตัวนี้
3 ตัวครับ
งวดนี้ไป
ครับ 3ผมอยากให้วิ่งล่างเลยครับเนี่ย
ชุดล่างมังกรมาครับเนี่ยครับแม่นบ่
แม่นครับ
ล่างเนาะอันนี้เป็นล่างเนาะจับคู่ล่าง
ครับ
จับคู่ล่างแล้วก็วิ่ง
นะครับมันก็เป็นสูตรล่างอยู่แล้วนะ
ครับผมวิ่งมีแค่นี้มั้ครับมันนี่จะปล่อยมาแม่นบ่ครับ
ครับครับครับมีอยู่4หางก่อนครับ
แค่นี้เนาะแล้วก็วิ่ง3ล่าง เอา ครับเน้นไปที่3หนักไปที่3เนาะ วางมา4ชุด4หางก่อนมันบ่ครับ
ครับหนัก ครับครับผมหนักไปที่3กับ8
นี่ หนักไปที่3กับ8คือล่างเนาะครับเนาะเซียนเนาะแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับเซียนประโคนชัยนะครับ
แต่สำหรับหลัก7 ก็เอาโค้งทุดท้ายหลัก7เข้าโค้งทุดท้ายครับ
อ๋ อยังได้7บนเนาะพันจับคู่ให้แม่นบ่ครับ
ครับผมจับแล้วแหละแต่ว่าผมก็ต้อง
อ๋อพันปล่อย
วิเคราะห์ไว้ให้มันได้มั่นใจนะครับ
เอาให้เป๊ะๆจากรอบนี้เนาะเพราะว่า เซียนยังจับคู่บ่ทันเข่าอยู่แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยบ่เคยพลาดแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น วิ่งจับบ่ถึกบ่พลาดจักเทื่อเลยครับเลขวิ่งครับ
ครับเลขวิ่งบ่เคยพลาดนะครับใครเอาไป
ลงหันกับเขา
มาหันกับมา2 กับ 9ครับมา2 กับ9ครับสำหรับงวดชุดก่อนก็2กับ9ครับมาครับเลขวิ่ง
ทั้งบนทั้งล่างมาหันกับ ครับ หัน ครับผม
นี่วันนี้ก็เด่นเนาะเลขเด่นมา มี3มี7มี8แล้วก็จับคู่ล่างให้38 39 84 58แล้วก็วิ่ง3ล่าง
ครับผม
แล้วมีเน้นให้บ่ครับผม
มั่นใจครับ
ตัวล่างครับเน้นหนักตัวใด
มีเน้นอยู่ครับมีเน้นอยู่สองมี ล่างนี่ผมเน้นให้อยู่สามชุดไปเลย
เน้นให้3ชุดครับมีตัวใดแน่ครับ
38 39 84
3 3 8 3 9 8 4เนาะ
ครับผม
ครับเน้นให้มา3หางเลย38 39 84นะครับผมเซียนประโคนชัย วางมาล่างก่อนเด้อนะครับ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอติดตามโค้งสุดท้ายในวันที่28เนาะครับเนาะแม่นบ่ครับเซียน
ครับผมครับครับผม
วัน ที่28จะมาวาง3ตัวบน2ตัวบนเนาะครับเนาะจะมาวางโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่ครับ
ครับครับผมครับ
ครับแต่ว่างวดนี้ให้ตารางมาก่อน
ครับผม
ครับเน้นไปที่3นะครับหลัก3ล่างนะครับ3ล่าง วิ่ง3ล่างนะครับงวดนี้ นะครับคาดว่าก็อีกเขาอีกก็ครับเลขวิ่งนะครับสำหรับเซียนประโคนชัยบ่แน่เด้เลขที่วางมาเนี่ยอาจจะเข้าทั้ง3ตัวก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ 3 3 7 8 หรือว่า7
บ่แน่บ่แน่ วันนี้บ่แน่เพราะว่า
8 3 4ก็ได้ แม่นบอกครับ
ไผมีตัวดีเดี๋ยวมาจับใส่กับเลขวิ่งผมได้เลยเนี่ยถ้าผมไผมีตัวดีครับ
แม่นนะครับผมเนาะ สำหรับ
ครับมันใจ
ถ้า
เลขวิ่ง
เอามาใส่กันเอาเนาะ
บ่พลาด ครับผม
สำหรับของเซียนบ่ค่อยนี่เลขวิ่งนี่จะมาแต่หลัก10กับหลักหน่วยนะครับแม่นบ่
ครับหลักสิบกับหลักหน่วยแล้วครับเขาตลอดครับ
ครับ ส่วนมากจะมาหลัก10หลักหน่วยครับเลขวิ่ง เพื่อใดมีหลักร้อย หรือว่าหลัก10วิ่งตัวใดดีๆเอามาใส่กับเซียนบ่คนใช้นะครับ3กับ8แม่นบ่ครับ
ครับผม
3กับ8นะครับผม3กับ8เด้อนะครับพี่น้องตัวใดเพมีตัวใดดีก็เอามาใส่เบิ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยววันที่28มาครับผมจะมาวางโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้3ตัวบน
ครับผมวันที่28คือเป็นหลักเจ็ดล้วนๆเลย
ครับหลัก7ล้วนๆเนาะหลัก7
ครับผม
ครับหลัก7ที่จะมาวางวันที่28นะครับโค้งสุดท้ายทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวนะครับเซียนครับ
ครับผมครับ
โอเคครับผมเอา สำหรับ ของเซียนบางคนใช้นะครับเด้อครับ FC ทุกท่านนะครับเพิ่นวางมาให้นะครับเลข เด่นวิ่งครับมี3มี7มี8จับคู่ให้38 39 84 58นะครับ แล้วก็เน้นนะครับวิ่ง3ล่างเด้อนะครับ พี่น้องครับผมมักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมเอาครับผมเจ้ามาคนใช้ครับมีหนังฝากครับผมสุดท้ายแล้ว
ครับผมครับครับสุดท้ายนี่ครับ บ่มีหยังฝากแล้วครับ ผมก็มั่นใจคือเก่าแหละครับสำหรับเลขวิ่งเลขจับคู่ก็คิดว่าต้องเข้านะงวดนี้ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณเช่นหลายครับผม
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของเซียนประโคนชัยครับ อันดับแรกสำหรับคลิปนี้ครับเพิ่นว่างแนวทางเฉพาะล่างมาก่อนครับ จับคู่ล่างครับ 38 39 84 58 ครับ วิ่ง 3 ล่างครับพี่น้องครับ ส่วน 7 เดี๋ยวคลิปหน้าเพิ่นสิมาว่างแนวทางให้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้รวยๆเฮงๆครับ ให้ถูกหวย รวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นี่ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ